โอ้ยมันตอมหัว
สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องป้านางค่ะ
ใส่โทรศัพท์ให้ก่อน
เบิ่งป้าวัน
ฮะ
เดี๋ยว
โทรศัพท์ไม่นะ
ก็ลงมาเอา มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งจีนูน
อะไรเนี่ย
เบิ่งจีนูนค่ะ จีนูน
เอามา มันตอมหัว
<laughs> จีนูนหลายแฮงค่ะ ป้านางนึกว่าฝนตก
ไหนล่ะ
นั่นเด้ไม้กวาด
ไม่ โทรศัพท์
เอาไม้กวาดไปก่อน เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ให้
โอ้ย แล้วสิมาลีลาจังได๋ล่ะ คุณนาย
เบิ่งจีนูนค่ะ เบิ่งจีนูน นู่น เนี่ย บิน
จังไม่มีนู่นอยู่ บิน บอกมาว่าฝนตกใส่คน
ต้องปิดไฟข้างเทิงนำเด้น่ะ
เบิ่งค่ะ
ไฟกล้อง
จีนูนค่ะ
โอ้ เพราะมันตอดไฟข้างเทิงมันบ่ลงมา
จีนูนอัน มากินอัน ใบยอป่าแม่นบ่ บ่าวอีสาน
เนี่ยครับ
เนี่ย ป้านางออกจาก ป้านางไปสระผม ย่างออกมา อัน ได้ยินเสียงดังปกเปกปกเปก ป้านางว่า ป้าวันคือบ่เก็บผ้า ฝนตก ดังปกเปกปกเปก คือบ่แล่นเก็บผ้า
พุ้นน่ะ
นู่นค่ะ จีนูน เบิ่งเด้ล่ะค่ะ
แล้วเอาไม้กวาดตีลงไป
เข้าหูเด้อ ระวังเข้าหูเด้ เดี๋ยวใบยอนี่ อีกบ่เกิน 3 มื้อเบิดเกลี้ยงต้นแท้นะคะ เป็นแบบนี้ ปีที่แล้วแป๊บเดียวเลยค่ะ เหลือแต่กลางค่ะ เพิ่นก็เก็บกันติ อันเขาเจ้า เจ้ากินอยู่บ่จีนูน ข้อยบ่กินจีนูน <laughs> ข้อยเลยเสย
สวัสดีค่ะ
เอาเบิ่งติล่ะ จีนูนค่ะ
มาพ้อกันกับช่องป้าวันทีมหลังบ้าน
ตกหัวซักเลยค่ะ แต่ถ่ายคลิป
มาฝากคนตกหัวซัก
เจ้า แล้ว เจ้าจำงูเขียวตัวนั้นได้บ่ งูเขียวอยู่บนต้นใบยอนะ
หยัง
งูเขียวมันไปกินอันนี้อยู่
ถ้ามันกินแม่ง
ไปกิน
มันมาแล้วเขาไล่ฆ่ามันตั้งแต่วัน
ไปเห็นรังนก ระวังไว้เด้ งูเขียวมันแฝงอยู่หั่นเด้
ตัวด้วยกันอีกแล้ว เจ๊กับน้อง
นะคะ ประมาณ เบิ่งเอาติ อัน หาเบิ่งยากเด้ อัน เก็บจีนูน อัน หน้าห้องซุปตาร์น้อยนี่ เห็นบ่ เจ้าของห้องบ่อยู่เนี่ย เขาเก็บจีนูน หน้าห้องเพิ่นนะ เห็นบ่
โอ้ มันบินอยู่เครื่องผมมันบ่ลงมา ต้องปิดไฟหม่องนั้น
อีหล่ามาอัน
มันจะปิดได้ไง
อีกมื้อสองมื้อมาเห็นนะ ใบยอ
เออ พุ่นน่ะ
เกลี้ยงเบิด
เจ้าส่องไฟลงต่ำ
ๆ ส่องใหม่เบิ่งบ่าวอีสาน
เจ้าจะส่องขึ้นมาสูง
เดี๋ยวส่องใส่ป้าวัน มึงจะส่องใส่ป้าวัน พู้น เห็นบ่คะ เยอะแยะเลย เห็นไหม แล่นตำกัน ระวังเขาอัน ตำตาเจ้าเด้ เจ๊วัน
ระวังมันตอดตาเจ้าเด้ บ่าวอีสาน
พู้นนะ พู้นนะ คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจว่าป้าวันขึ้นไปทำไมอ่ะ ไปไล่มันลงมาบ่
ไล่มันสิเอาไม้กวาดไล่มันลง
โอ้
ให้บ่าวอีสานเก็บ
เยอะแยะเลยค่ะ
บ่าวอีสานนั่งเก็บเอา
เป็นคนชอบถูกว่ะ
เพิ่นค่ะ อู้นเพิ่น
อู้ หลายแฮงหลาย มันยาวที่สุดเลย
มันบ่ค่อยตกเลย
ข่อยก็ได้นำมันมาติดหัวข่อยนี่ละ ติดผม
มันก็เป็นแต่ขมเหรอวะ
บ่ขม
ถ้าเป็นใบยอขมนี่มันขมเลย
ใบยอป่า ไปละ โดมา โด โดมาเก็บจีนูนโด ฟังเสียงค่ะ เสียง ป้านางก็ว่า พวกนี้ฝนลงเม็ดจั่งใด๋บ่เก็บผ้า ป้านางว่า ที่ไหนได้ จีนูน
มันเป็นจังได๋เพิ่นนั่งเป่า ฝนตกมันก็เป็น
เนี่ยค่ะ
เมื่อคืนนี้ว่าสิจับอยู่
อุ้ย อันนี้ได้หลายกว่าบ่าวอีสาน
ได้หลายกว่าอยู่บ่
ได้หลาย
เอา
พี่ เจ้าขึ้นมาพี่ เจ้าขึ้นมาเก็บพี่ จีนูนค่ะ จีนูน <laughs> คือเก็บบักหว้านะเจ๊เนาะ
จีนูนนี่มันคือแมลงเด้อค่ะ มันบ่แม่นบักไม้เด้
พู้นค่ะ
โอ้ย สิหลุด
มากินใบยอค่ะ
สิหลุด โอ้ย
มากินใบ
ตายแล้วสิหลุด อย่ามาเด้อ สิหลุด บ่ได้ใส่ผ้าขาสั้น
มันบ่ลงข้างล่างดอก มันอยู่ข้างเทิงเนี่ยเจ้า
ใส่ไปโดนอีกที
บ่ ขึ้นมาโลด
ใส่แล้ว เหน็บเอาซื่อๆ นี่
เนี่ยค่ะ
กางเกงในมีอยู่ดอก
เอา เยอะแยะเลยส่องไฟ
เดี๋ยวแม่ปล่อยเฮ็ดหยังล่ะ ดึงมา
บ่าวอีสาน ส่องไฟตรงนั้น นั่นๆๆ เห็นบ่เนี่ย
ดึงมา จะเอาในใบนี้ มุดเอา
เยอะแยะเลยค่ะ
บ่าวอีสานนั่งกับพื้นเลย หยุมเอาเลย บ่าวอีสานนั่ง บ่าวอีสานนั่ง <laughs> นั่งกระดิกหน่อย เล่นบักเก็บ
โอ้ย เพราะว่าเด็กเครื่องคู่แล้ว
น้ำตัวเครื่องคู่น่ะ
อยู่ข้างล่างมันบ่ลงไป มันบินรถวันไฟข้างเทิง
องเอง องเอง
เสียงออกมาจากนี่
มาจับอยู่โน่น องเอง เนี่ย หลายแฮง พี่จะส่องในอันนี้ เจ้าเห็นบ่เนี่ย
อื้อ ไปละ
เอาถือกล้องให้เจ๊ด้วย เดี๋ยวเจ๊จะกล่อง
บ่อยากมันหล่นบ่
ไม่ ก็ถืออันละมือสิ เดี๋ยวจะกล่องงาไม้มา
จ้ะ
ขามันเหนียวเนาะ มันเกาะคัก
เอากล่องประวัน กล่องประวันคือแจ้ง
เอาเปิดไฟเนาะ เปิดแฟลช
อุ้ย เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย
บ่าวอีสาน ข่อยสิโยนลงไปนะ เดี๋ยวเก็บ
เก็บบ่ทัน
หน่อยสิ
นี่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 
เก็บบ่ทันมันบิน
ป้านางทำไมไม่ช่วยเก็บ
เก็บจังไหน มือข่อยถือโทรศัพท์ให้สองเครื่องเนี่ย ยายเนี่ย นี่เบิ่ง นี่เบิ่ง
มันเข้าเสื้อข่อยจะเต็มอยู่ โอ้ย อย่า
เขาเปิดไฟอันนี้ได้บ่ มันสิมาบ่
มา
เนาะ
ลองสิลงบ่ซั่นล่ะ
มันไม่ลง
เหรอ
มันจะมาบ้าอยู่เลยเนี่ย เปิดหลอดนี่
เนี่ยค่ะ มีแต่จีนูนในดำๆ นะคะ
สิหลุดอีกแล้ว
อย่านะ บ่มีหม่องเป็นตะเบิงดอก
หูได้จัง
ถอดเลย ถอดเลยถอดเลย
ถอดเลย ถอดเลย
บ่ บ่
แม่ เจ้าคือบ่เสียข่อย
คลิปเจ้าติดแดงเด้
เจ้าคือบ่เสียข่อยแน่ บ่าวอีสาน เพื่อข่อยอยากถอด
พอแล้ว หนีแล้ว ข้อยได้ 8 นาทีแล้ว ข้อยหนีแล้ว
โอ้ย ก็สต็อกของตัวเองไว้สิ
นี่เปิดไฟหลอดนี่เลย ป้าวัน ป้านางลงไป
เปิดเลยแม่นบ่
นี่เปิดไฟหลอดเดียว มันเปิดได้บ่หลอดเดียว
ไม่
งาหัก
ไม่ได้นะ
เปิดเลยซั่น ลงนี่ล่ะ
ข้างล่างแม่นบ่
แม่น เทิงนี่ล่ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้า ป้านางสิฟ้าวลงไปโหลดคลิปก่อน <laughs> หัวเราะแบบสะใจ ให้ป้าวัน อันนี้อยู่นี่ <laughs> สิ้นหลุด ให้ป้าวัน เดี๋ยว <laughs> งมอยู่นี่ล่ะ ให้ลาวโหลดทีหลัง ป้านางสิลงไปโหลดคลิปก่อน
โอ้ย
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
อย่ามากอก
กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำ พู้นฟ้าเหลื่อมทางพู้น บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ป้านางบ่ถือโทรศัพท์ให้ดีเลย
สิ้นก็สิหลุดเพราะสิ้น สู้ชีวิตมาก สิ้นก็เพราะสิ้น ป้านางสิลงไปโหลดคลิปกัน ป้านางบ่สนใจหยัง หนีก่อนค่ะ พู้นน่ะ อุ้ย จีนูนค่ะ ล้วนๆ จับจีนูน จับจีนูน อันอยู่บนห้องไอ้ซุปตาร์น้อยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณที่ช่วยดูย้อนหลังให้ พบพ้ออีหล่าอยู่อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ